สาเหตุของโรคกระดูกสันหลังในคนทั่วไปนะครับ จริงๆแล้วสาเหตุมันมีมากมาย แล้วก็มีหลาย classification หรือหลายการจำแนกครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจำแนกตามลักษณะของสาเหตุของโรคจริงๆ ก็อย่างเช่นนะครับ เป็นตั้งแต่เกิดนะครับ เป็นจากการทำงานนะครับ เป็นจากการเสื่อมของร่างกายนะครับ หรือโรคอื่นๆ หรือติดเชื้อหรือมะเร็ง อันนี้คือสาเหตุมีมากมาย ทีนี้ถ้าเราแบ่งจากสาเหตุตามกายภาพนะครับ คนเราเนี่ยมีอาการปวดหลังได้ตั้งแต่ความผิดปกติตั้งแต่ผิวหนังลงไปถึงตัวเนื้อของ เส้นประสาทเองเลยก็ได้ครับ ส่วนอาการนะครับของโรคกระดูกสันหลังจะมีได้หลายอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มาได้มากที่สุดเลยก็คืออาการปวดร้าวลงขาหรือปวดตรงคอหรือปวดตรงเอวหรือปวดตรงสะบักประมาณนี้นะครับ อาการกลุ่มที่2คืออาการชานะครับ หรืออาการคันยิบยับยิบยับหรือปวดแสบปวดร้อน อันเนี้ยกลุ่มที่2เนี่ยเราเรียกว่า neuropathic pain นะครับ อาการกลุ่มที่3ก็คืออาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อนะครับ ส่วนอาการกลุ่มที่4นะครับ ก็จะเจอได้ในบางราย อย่างเช่นมีอาการกระดูกสันหลังคดคอเอียงอะไรนะครับ อาจจะมีหลากหลายสาเหตุนะครับ อาจจะคดโดยจากกระดูกและข้อ หรือคดจากการเกร็งของกล้ามเนื้อหลังซ้ายขวาไม่เท่ากันก็ได้ครับ ในส่วนของการรักษาโรคปวดหลังหรือโรคปวดคอนะครับ ผมขออนุญาตแบ่งการรักษาเป็น2อย่างใหญ่ๆนะครับ2กลุ่มใหญ่ๆ1ก็คือการรักษาโดยไม่ผ่าตัด อย่างที่2คือการรักษาโดยการผ่าตัด แล้วก็จะแบ่งการรักษาแบบไม่ผ่าตัดเป็น2อย่างใหญ่ๆก่อนนะครับครับ1ก็คือการใช้ยาและการที่เรารักษาอย่างอื่นโดยที่ไม่ใช้ยานะครับ ในส่วนของยารักษาโรคกระดูกคอเสื่อม หลังเสื่อมปวดคอปวดหลังเนี่ยยามีมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นยาในกลุ่มแก้ปวด ซึ่งก็มีหลายกลุ่มในกลุ่มยาแก้ปวดนะครับ ยาในกลุ่มของการคลายกล้ามเนื้อ ยาในกลุ่มของ การรักษาการปวดจากเส้นประสาท อย่างเช่นยากันชัก ยาคลายเครียดอย่างเงี้ยก็มีส่วนช่วยในการรักษาด้วยยานะครับ ทีนี้ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็คือการรักษาโดยไม่ใช้ยา อย่างเช่นการปรับชีวิตประจำวันนะครับ ใครยกของหนักเป็นประจำอาจจะต้องหลีกเลี่ยง ใครทำงานออฟฟิศอาจต้องหลีกเลี่ยง position ที่ซ้ำๆเดิมบ่อยๆนะครับ แล้วก็กลุ่มที่2ก็คือการ exercise นะครับ การ exercise ก็ช่วยได้เยอะในระยะยาวนะครับ กลุ่มที่3คือ modality ต่างๆนะครับ ก็คือสมมติว่าเรามองเข้าไปในห้องกายภาพบำบัดเนี่ยจะมีเครื่องมืออีกมากมายให้เราเลือกใช้นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เขาเรียกว่าการรักษาด้วยความร้อน ความร้อนเนี่ยผมขออนุญาตแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับก็คือความร้อนระดับตื้นและความร้อนระดับลึกความร้อนระดับตื้นอย่างเช่นการที่เราใช้ยาลูกประคบอย่างเงี้ยครับการใช้ลูกประคบการใช้ gel pack ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น hot pack หรือ cold pack อะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือการใช้ความร้อนระดับตื้นทีนี้การใช้ความร้อนระดับลึกยกตัวอย่างเช่นเราใช้เลเซอร์ เครื่องอัลตราซาวด์หรือเครื่อง shock wave พวกนี้จะทำให้เกิดความร้อนในระดับที่ลึกในร่างกายนะครับทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือการใช้อุปกรณ์คลื่นเสียงกระแทกหรือ shock wave ก็เป็นลักษณะหนึ่งของการรักษาคือจะมีเครื่องทำให้เกิดการสั่นสะเทือนตั้งแต่ผิวหนังลงไปในจุดที่ลึกแล้วไปโฟกัสในจุดที่ลึก shock wave มี2รุ่น2แบบนะครับ2กลุ่มคือเขาเรียก radial shock wave คือคลื่นเสียงกระจายและ focus shock wave คือคลื่นเสียงที่มาโฟกัสนะครับในจุดทำให้มันแรงขึ้นนะครับในจุดที่มันลึก ทีนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าในกลุ่มของ electrical stimulation ต่างๆเช่น TENS หรือเครื่อง PMS นะครับพวกนี้จะใช้พวกอุปกรณ์ electromagnetic ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ย มีการหดตัวนะครับทำให้เกิดสัญญาณ ในเส้นประสาท นะครับทำให้กล้ามเนื้อหดตัวก็เป็นการกายภาพอย่างหนึ่งนะครับทีนี้ออกมานะครับ ถ้าเรามองไปมันจะมีเครื่องดึงคอนะครับเครื่องดึงหลัง cervical หรือ lumbar traction ก็ช่วยได้ครับทีนี้ในกลุ่มอื่นจะมีเครื่องเพิ่ม range of motion ถ้าเมื่อไหร่คนไข้มีกระดูกติด ในอย่างเช่นกระดูกเข่ากระดูกสะโพกนะครับหรือข้อต่อไหล่ข้อต่อศอกเนี้ยนะครับเราสามารถใช้เครื่อง range of motion exercise ได้นะครับเป็นเครื่องที่เพิ่มขึ้นมา และอย่างอื่นๆก็จะเป็นการ exercise ในรูปแบบต่างๆซึ่งนักกายภาพผู้เชี่ยวชาญเขาจะสอนแล้วก็ให้เราทำให้เขาดูประมาณนี้นะครับแล้วก็เอากลับไปทำที่บ้านได้อย่างถูกต้องนะครับทีนี้กลุ่มสุดท้ายนะครับของการรักษาแบบไม่ผ่าตัด ก็คือเป็นแพทย์ทางเลือกต่างๆนะครับอย่างเช่นการนวดแผนไทยการจัดกระดูกการฝังเข็มนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้โดยปลอดภัยโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตกลับมา เรื่องการรักษาแบบผ่าตัด นะครับหรือการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดนะครับ การรักษาด้วยวิธีการผ่าตัด ในทั้งหมดทั้งปวงของการผ่าตัดกระดูกสันหลังนะครับเรามีหลักการอยู่แค่3อย่าง นะครับอย่างแรกก็คือการทำ decompression ก็คืออะไรก็ตามที่ไปกดทับ ไขสันหลังกดทับระบบประสาทอย่างเช่นเส้นประสาทเราต้องเอามันออก อันนี้ก็คือการแก้ไขการกดทับหรือการทำ decompression นะครับหลักการอย่างที่2นะครับก็คือการ เขาเรียก stabilization ก็คือการทำให้ความมั่นคงของระบบกระดูกสันหลังเนี่ยให้มันมีความเหมาะสม ตัวอย่างเช่น สมมติว่าคนไข้มีกระดูกสันหลังระดับเอวที่หลวมอยู่มีการเคลื่อน เราอาจจะจำเป็นต้องเพิ่มความแข็งแรงของมันโดยการเชื่อมข้อต่อ อาจจะต้องใส่สกรูไทเทเนียมโพลิเมอร์ความจริงมันมีอีกหลายเทคนิคเลยครับ หลักการอย่างที่ 3 คือการแก้ไขการคดงอของกระดูกคอและกระดูกหลัง เราเรียกว่า deformity correction นะครับ อันนี้คือมี 3 หลักการนะครับ ทีนี้กลับมาที่เทคนิคการผ่าตัด ของกระดูกสันหลังในอดีตนะครับ เรามีการผ่าตัดแบบทั่วไปนะครับ ก็คือการผ่าตัดแบบเปิดทั่วไป แล้วก็สามารถทำ decompression คือแก้ไขการกดทับ การ stabilization อาจจะใส่สกรูหรือไม่ใส่สกรูอะไรก็ได้นะครับ การเชื่อมข้อต่ออะไรทั้งหลายแหล่ อันนี้คือการผ่าตัดแบบเปิดนะครับ ปัจจุบันเราจะมีการผ่าตัดเขาเรียกว่า minimally invasive spinal surgery นะครับ เราสามารถทำได้ decompression นะครับ ก็คือแก้ไขการกดทับอย่างเดียวก็ได้ หรือการแก้ไขการกดทับร่วมกับการปรับสมดุลของความแข็งแรงของกระดูกโครงร่างกระดูกสันหลังให้เหมาะสม ร่วมกับการแก้ไข ความผิดปกติการผิดรูปของกระดูกสันหลังได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดรวมๆเนี่ยคือ minimally invasive นะครับ ทีนี้ ถ้าเมื่อไหร่นะครับ คนไข้ส่วนมากจำเป็นที่จะต้องแก้ไขการกดทับเป็นหลัก นี้ผมจะโฟกัสถึงเรื่องการทำ decompression เป็นหลัก การทำ decompression เป็นหลักเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างโรคนะครับ ก็คือว่าเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่เราเจอบ่อยๆนะครับ ก็เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราจะมีกล้อง เราจะทำโดยการส่องกล้องนะครับ กล้องมี 2 แบบนะครับ 1 ก็คือ microscope 2 ก็คือ endoscope นะครับ ความแตกต่างระหว่างกล้อง 2 อย่างนี้ก็คือว่า microscope เนี่ยครับเราอาจจะต้องเปิดแผลประมาณสัก 2 เซนถึง 3 เซนนะครับ ประมาณ 1 นิ้วนะครับ เปิดเข้าไปโดยใช้ retractor พิเศษก็คือเครื่องดึงถ่างแผลแบบพิเศษที่มันมีลักษณะเป็นท่อยาวๆลงไปแผลจะได้เล็กนะครับ แล้วก็ใช้กล้อง microscope คือกล้อง 2 ตา ภาษาไทยเรียกกล้องจุลทรรศน์นะครับ เราสามารถมองได้ทั้ง 2 ฝ่ายหรือ 3 ฝ่าย มีผู้ช่วยผ่าตัดร่วมด้วยนะครับ อีกหลายคน ข้อดีก็คือว่าเราสามารถพลิกแพลงในการผ่าตัดได้ง่ายกว่า นะครับ และเราจะเห็นภาพเป็น 3 มิติ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ระบบน้ำใดๆนะครับ แต่แผลจะใหญ่นิดนึง ทีนี้ในปัจจุบันเรามีกล้องอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่ากล้อง endoscope ที่เอามาใช้สำหรับ การผ่าตัดกระดูกสันหลัง ไม่ว่าจะเป็นระดับคอระดับอกหรือระดับเอวนะครับ ก็คือกล้อง endoscope ปัจจุบันเทคโนโลยีสามารถทำแผลให้เล็กลงเหลือ 8-10 มิลลิเมตรได้ โดยการ ที่เราสามารถคีบหมอนรองกระดูกหรือกรอกระดูกแข็งหรือว่ามีอะไรก็ตามที่ไปกดทับเส้นประสาททำให้เส้นประสาทไม่โดนกดทับได้ โดยแผลที่เล็กที่สุด ข้อดีก็คือ 1 คนไข้เสียเลือดน้อยนะครับ การ เนื้อเยื่อบาดเจ็บรอบๆแผลน้อยเพราะฉะนั้นจะทำให้คนไข้เนี่ยฟื้นตัวเร็วแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บหลังผ่าตัด ครับ บางคน หลังผ่าตัดสามารถกลับบ้านในวันเดียวกันก็ได้ นะครับครับทีนี้การที่คนไข้มีความทรมานน้อยลงนะครับแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลสั้นลงจะมีผลต่อ cost effectiveness คือค่าใช้จ่ายจะลดลงด้วยนะครับ ในส่วนของศูนย์กระดูกสันหลังศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Chiang Mai เราคำนึงถึงปัจจัยสำคัญ 3 ประการ 1 ก็คือ effectiveness และเทคโนโลยีเราจะใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดเหมาะสมที่สุดสำหรับคนไข้แต่ละคนเพื่อให้ทุกคนหายขาดจากโรคที่เป็นนะครับอย่างที่ 2 คือมี safety ทุกคนจะได้รับการรักษาโดยคำนึงถึงหลักการที่ปลอดภัยสูงสุด อย่างที่ 3 คือ cost effectiveness คือราคาเหมาะสมที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตเชิญชวนนะครับ เมื่อไหร่ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลังไม่ว่าจะเป็นปวดชาอ่อนแรงนะครับหรือกระดูกสันหลังคดหรือคอเอียงก็ตาม สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ที่ศูนย์กระดูกสันหลังศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Chiang Mai ครับ